สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ไก่ V2 จะพาเพื่อนๆกลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ 264 กันนะครับ น้องไก่นะครับก็แอบหนีไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นมานะครับ ตอนนี้ไปชาร์จแบตมาเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับมาทำคอนเทนต์ของเราต่อกันนะครับ ตอนนี้นะครับมีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามานะ แล้วก็มีกิจกรรมหม้อไฟเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากการอัปเดตกิจกรรมหม้อไฟในรอบนี้กันก่อนเลยดีกว่า เริ่มจากกิจกรรมหม้อไฟนะครับ ตอนนี้นะครับกิล Hotpot ก็ทำเลเวล 10 อีกรอบหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนทางฝั่งของผมเองอ่ะก็จะทำเลเวล 10 เหมือนกันนะครับ แต่การทำเลเวล 10 2 กิลอ่ะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับผมมากเลยนะครับ เพราะว่าจะจบอันดับ 1 อันดับ 2 ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าหวังแค่ของรางวัลในหม้อไฟเท่านั้นเอง ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่ากิจกรรมหม้อไฟเนี่ยทำให้ทีมเราอ่ะแข็งขึ้นมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่บริจาคนะครับ หรือสำหรับกิลที่ทำเลเวล 6 บ่อยๆอ่ะครับ จะทำให้ทีมเพื่อนๆอ่ะโตไวมากเลยนะ เดี๋ยวเราก็มาใส่อาหารม่วงกันก่อนเลยนะครับ 1,600 ชิ้นนะ อันเนี้ยครับจริงๆอ่ะขั้นต่ำนะครับต้องใส่คนละ 1,900 ชิ้นนะ หารกันแล้ว 39 คนนะครับ แล้วก็อีก1คนนะครับกดพริก 10 เม็ด เรามาดูของในกิจกรรมหม้อไฟกันบ้างนะครับ วันแรกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ จะมีแค่วันที่2นะครับ ที่เพิ่มของเข้ามา อันแรกนะครับคือ skin ของกวนอู ก็จะใช้ทั้งหมด 20,000 แต้มนะครับ แต่ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ค่อยมีใครเล่นกวนอูแล้วนะครับ แต่กดเก็บไว้ก็ได้นะครับสำหรับนักสะสม skin นะครับ แล้วก็จะมีฉากหลังเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นฉากหลังเมืองต่างๆ ใช้ 20,000 กับ 24,000 แต้มนะครับ ผมก็มองว่าอันเนี้ยไร้สาระนะครับ เรามาต่อกันที่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีแปลนรวมถุงนะ เป็นแปลนรวมถุงอันใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาจากการอัปเดตในวันพุธนะครับ ก็เป็นแปลนที่ดีอันนึงเลยนะครับ แต่ว่าน้องไก่อ่ะไม่มีถุงนะครับ ก็เลยยังผ่านอันนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาต่อนะครับ กันที่ร้านค้าพิเศษกันนะ นอกจากร้านงานฉลองนะครับ ที่มีการอัปเดตแล้วอ่ะ ร้านค้าพิเศษก็มีการอัปเดตเข้ามาเพิ่มเช่นกันนะครับ เริ่มจากชุดก่อนเลยนะครับ ตอนเนี้ย 64,000 แต้มอะครับก็จะมีชุดมาให้แลกแล้วนะครับแต่ว่าจะใช้แต้ม 24,000 แต้มในการแลกนะครับ เมื่อก่อนนะครับเวลาเพื่อนๆจะกดเอาชุดเซ็ตอะทั้งหมด 4 ชิ้น จะต้องกด 144K นะครับหรือ 144,000 แต้มแต่ตอนเนี้ยกดแค่ 100,000 กับอีก 8,000 แต้มนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชุดทั้งหมด 4 ชิ้นแล้วนะ ก็ช่วยเพื่อนๆประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับสำหรับคนที่มีแต้ม 24,000 อะครับไว้สำหรับกดตอน 64,000 แต้มนะ แล้วก็อัปเดตในส่วนต่อมานะครับอันเนี้ยน้องไก่บอกไปหลายคลิปแล้วว่าสุมาอี้จะเข้ามาในกิจกรรมเค้กนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังขาดทั้งเล่าปี่แล้วก็สุมาอี้ครับ สามารถสะสมแต้มไว้ก่อนนะครับ 90,000 แต้มก็ได้ แล้วก็รอกดอีกทีนึงนะครับ 90,000 แต้ม แลกพร้อมกันทีเดียวไปเลยก็ได้นะครับ2ตัวแต่ว่ามันต้องใช้แต้มเยอะหน่อยนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับต้องดองแต้มไว้นานพอสมควร แต่ว่ากิจกรรมเค้กเนี่ยครับก็ยังสูงสุดอยู่ที่ 144,000 แต้มเหมือนเดิมนะครับ รางวัลในเลเวลเค้กเองอะครับก็ถูกเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับเลเวล3เลเวล4ได้เข็มวงกตด้วยนะครับ15 อันถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเลเวล6ขึ้นไปอะครับ ก็จะได้ยานิพพานด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับต้นเกมเนาะที่เล่นถงหยวนนะครับจะได้อัพกันไวๆนะครับ ไฮไลท์ของกิจกรรมเค้กนะครับนั่นก็คือเลเวล9กับเลเวล10นะครับ ก็จะได้หีบสุ่มเทพยนต์สีแดงเพิ่มเข้ามานะครับเลเวล9ได้1กล่องแล้วก็เลเวล10ได้1กล่องนะครับ ในส่วนของชะตาชีวิตนะครับก็ยังไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะของเดิมน้องไก่มีอยู่แล้วนะครับ1กล่องจบรอบนี้ก็จะได้เพิ่มอีก1กล่องนะครับแต่ในอนาคตอะครับ กล่องเนี่ยจะมีชะตาเข้ามาเพิ่มอีก1อันนะครับซึ่งน้องไก่ก็ยังไม่ได้แปลนะครับว่าความสามารถพิเศษของชะตาอันใหม่ที่จะเข้ามาในเค้กเนี่ยมันคืออะไร อันต่อมานะครับ หีบสุ่มอุปกรณ์จิตนะครับที่เป็นสีทองอันนี้ก็จะสุ่มนะครับว่าจะออกชิ้นไหนแล้วก็สุ่ม option นะครับก็เป็นของเดิมเนาะที่เคยแจกอยู่แล้วนะครับตอนเลเวล10ถ้าถามว่า patch ใหม่มาเนี่ยทำเค้กเลเวล10คุ้มไหมผมก็ตอบได้เลยนะครับว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าเทพยนต์นะครับกว่าจะออกสีแดงได้อะมันก็ยากนะครับนอกจากว่าคุณจะดวงซวยจริงๆนะครับที่เปิดหีบไอ้อันเนี้ย แล้วได้อันที่เป็นรักษามานะครับอันเนี้ยคือซวยจริงๆ อ่ะกิจกรรมเค้กนะครับคร่าวๆก็มีอัปเดตประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้นะครับผมก็รับของรางวัลเค้กเลเวล9มาแล้วเนาะ เดี๋ยวผมมาลองเปิดสุ่มให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่านะครับว่ามันจะออกสีแดงเป็นอันไหน ถ้าผมดวงซวยจริงๆอะครับก็คงจะได้รักษาอย่างที่ผมพูดไปอะเนาะ ของเยอะนะครับหากล่องยากหน่อยอ่ะเจอแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็เป็นการเพิ่ม buff นะครับ buff โจมตีให้กับทั้งทีมเลยนะครับ กล่องเลเวล9นะครับก็ถือว่ารอดตัวไปนะครับเดี๋ยวผมมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งตอนเปิดของเค้กเลเวล10นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับการอัปเดตนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้าง อ้าวผมเข้าผิดหน้านะครับขอโทษนะครับเพื่อนๆ เราต้องมาเข้าที่หน้าสมุดภาพนะครับ อันแรกเลยนะครับนั่นก็คือเจอสร้าง ตอนนี้ครับสามารถทำเนเมซิสได้แล้วนะครับ อ่านจาก skill โดยรวมนะครับภาพรวมอ่ะถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ตอนแรกอ่ะผมเข้าใจว่าตอนที่เนเมซิส6อ่ะครับคิดว่ามันจะตีทุกตัวนะครับแต่พอมาอ่านดูดีๆอีกรอบหนึ่งอะครับ มันก็ยังตีตัวผู้หญิงเหมือนเดิมนะแต่ถ้าตัวผู้หญิงอะครับกระเด็นไปหมดแล้วอะ มันจะตีตัวผู้ชายอะเอฟเฟกต์เดียวกับการตีตัวผู้หญิงเลยนะครับ ก็ถือว่าตัวจือสร้างเองอะครับก็ยังมีจุดอ่อนอยู่นะครับเรื่องการตีตัวผู้หญิงก่อน อันเนี้ยครับต้องลองดูอีกทีนึงนะว่าเอาแท้งอะครับใส่กันกระเด็นแล้วก็มายืนรับจือสร้างเนี่ย มันจะพอเล่นได้หรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำไว้ด้วยเหมือนกันไว้ test นะครับ อัปเดตต่อมานะครับก็คือตัวหั่นนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นจกหยง ตัวเนี่ยครับก็จะเป็นขุนพล limited นะครับที่จะเข้ามาให้เรากดในเดือนธันวาคมนี้ ส่วนเรื่อง skill นะครับผมจะยังไม่อธิบายนะแต่บอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับว่าตัวเนี่ยได้ใช้งานแน่นอน เตรียมหยกไว้กดกันด้วยนะครับในเดือนมกราคม
干了这杯酒，你
ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือเบ้งเฮก
就是南疆永远的朋友。
เบ้งเฮกเนี่ยครับก็จะเป็นขุนพลท่านปกตินะที่เข้ามาตามกิจทั่วไปนะครับไม่ใช่ตัว limited แต่ skill อะครับของเบ้งเฮกอะมันจะ combo กับจกหยงนะครับตัว limited เมื่อกี้แต่ว่าไม่ใช่ตัว meta อะไรนะครับ ผมเห็นเขาเล่นกันน้อยมากๆเลยนะครับส่วนใหญ่ก็ยังใช้เตียวหุยกันอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวหลังจากได้ตัวมานะครับผมก็จะมารีวิวให้นะ ทั้งเบ้งเฮกนะครับแล้วก็จกหยงนะผมจะไม่เทเพื่อนๆเหมือนลกซุนแน่นอนนะครับเพราะว่าลกซุนนะครับมันกากเกิน รีวิวไม่ไหวเลยครับผมลองเอามาลงในทีมครับ รับไม่ได้จริงๆ อัปเดตอันต่อมานะครับก็คือการรวมถุงนะครับ ก็จะมีหนึ่งอันเนาะที่ผมเปิดให้ดูไปแล้วนะครับจากกิจกรรมเค้ก ในส่วนของแปนรวมถุงอีกอันหนึ่งอะครับผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามาจากกิจกรรมอะไรนะครับเพราะว่ายังไม่ได้หาข้อมูลตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีอัปเดตเข้ามาก็คือ2แปนนะครับที่เข้ามาในรอบนี้ แปนรวมถุงนะครับ2อันเนี้ยที่เข้ามาใหม่อ่ะ ผมมองว่ามันเป็นแปนนะครับที่เราใช้งานจริงๆนะครับเพราะว่าถุงทั้งหมด4ถุงเนี่ยเราได้ใช้งานจริงอยู่แล้ว อ่ะ อันต่อมานะครับนั่นก็คือเทพยุทธอันใหม่นั่นเอง ก็เป็นเทพยุทธสายฮิวนะครับ ใช้สีเขียวนะครับในการผสม เหมือนอันที่เป็นตัวฮิวของสีส้มมาครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับน้องไก่ก็กำลังผสมอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้เป็นชิ้นเนาะก็เลยยังลองให้ไม่ได้นะครับ อ่ะอันเนี้ยครับมันก็จะคล้ายๆกับตัว หินอุดฟ้าอันเนี้ยนี่แหละครับแล้วก็ใช้หินสีเขียวเหมือนกันนะในการผสม เดี๋ยวไว้น้องไก่นะครับได้เป็นชิ้นเมื่อไหร่อ่ะน้องไก่จะมาลองให้เพื่อนๆนะครับ ในส่วนของหินหยกอะครับรอบเนี่ยไม่มีการอัปเดตใดๆเข้ามาเลยนะครับก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่ ของใหม่อะครับเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆยังไงก็อัปเดตตัวเองให้ทันแพทกันหน่อยนะครับบางคนอะทำไม่ทันกันเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นอันใหม่นะครับเทพยนต์สายสนับสนุนนะ อันเนี้ยครับก็จะเพิ่ม HP ให้สำหรับทั้งทีมเลยนะ ถ้าได้อันนี้มานะครับก็ถือว่าไม่แย่นะยังได้ใช้งานจริงอยู่นะครับ แต่ถ้าใครได้อันนี้มานะครับ คืออันของรักษานะครับ ผมบอกเลยนะครับเหมือนได้เกลือเลยเพราะว่าตอนเนี้ยเราไม่ได้เล่นฮิวแล้วนะครับ หรือต้องรอเล่นอีกทีหนึ่งอะครับตอนที่มีใต้เกี้ยวอัปเดตเนเมซิส6มานะครับ ถึงตอนนั้นอะของที่เกี่ยวกับรักษาอะครับถึงจะได้ใช้งานจริงนะเพื่อนๆในส่วนของอุปกรณ์จิตนะครับก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตมาเพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวจือสร้างกันดีกว่านะครับ การทำจือสร้างเนเมซิสนะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพนิพพานก่อนนะครับสามารถกดทำได้เลย การทำเนเมซิสอะครับก็ใช้ตัวทองนะครับในการอัพทั้งซ้ายและก็ขวาเลย แต่ว่าของที่เราต้องใช้เพิ่มเติมอะครับตอนเนี้ยต้องรอกิจกรรมเข้ามานะครับซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากิจกรรมใหม่เนี่ยจะแข่งขันสูงหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วอะครับเพื่อนๆก็ควรจะอัพนิพพานก่อนนะครับแล้วค่อยมาทำเนเมซิสก็ได้เพราะว่าค่า status พื้นฐานนะครับการทำนิพพานอะมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มีสัญญาขุนพลนะครับอยู่ประมาณ 5,000 กว่าชิ้น เดี๋ยวไว้ผมทำนิพพาน 6 เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมมาทำเนเมซิสให้เพื่อนๆดูแน่นอน ส่วนเรื่องการอัปเดตอะครับ เพื่อนๆเข้ามาดูได้นะ มันมีประกาศเหมือนกันนะครับว่าตอนเนี้ย เซิร์ฟเวอร์ครับทำอะไรไปบ้าง มีการอัปเดตอะไรบ้าง หรือว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามานะครับ มันจะอยู่ในหน้าประกาศทั้งหมดเลยนะครับ ทีมแอดมินเพจอะครับเขาไม่ได้โพสต์หน้า Facebook แล้วก็จริงนะครับ แต่เราสามารถมาเช็คได้ด้วยตัวเองนะ แล้วก็กิจกรรมอะครับ เขาจะโพสต์ล่วงหน้านะครับ ในหน้าเนี่ยก่อน1วันเลยนะครับ เราสามารถเข้ามาเช็คได้เรื่อยๆเลยนะ ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ดีกว่าไม่อัปเดตประกาศ แล้วก็ไม่โพสต์ Facebook เลย เงียบหายไปเลยนะครับ ให้ผู้เล่นมาลุ้นกันเอาเองว่ากิจกรรมอะไรจะเข้ามา อ่ะวันนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย